เรื่องเล่าผจญภัย เรื่อง เมืองสาปสูญกับคำสาปแห่งเหล็กไหล โดยคนคีรี ตอนที่หนึ่งคำเชิญจากชายลึกลับ เสียงนกเหงือกร้องก้องลั่นยอดไม้ในเช้าตรู่ของหมู่บ้านชายป่า บ้านช่องเขา หมู่บ้านเก่าแก่ที่อยู่ใกล้แนวเทือกเขาตะนาวศรี ที่นี่เคยเป็นเส้นทางค้าของเถื่อนมาก่อน แต่ปัจจุบันเป็นแหล่งรวมพรานป่าฝีมือดี ข้าเจอเหล็กไหลจริง ๆ ว่ะ เสียงพรานบุญลือ ชายวัย50 ปี ผู้อาบป่ามาทั้งชีวิต เอ่ยขึ้นท่ามกลางวงเล่าข้างกองไฟ พรานทศ พรานน้อย พรานดำ และเท่าคำ ต่างภาคกันชะงัก อย่ามาโม้ เหล็กไหลมันเรื่องเล่า คนเจอจริงก็ไม่รอดกลับมาเล่า ทศหัวเราะเบาๆ แต่บุญลือกลับจริงจัง มันมีจริง ข้าจะกลับไปเอาให้ได้ คราวก่อน ข้าเจอพระธุดงค์ท่านหนึ่ง ท่านพาไปถึงปากถ้ำ แต่มีบางอย่างดึงข้าออกมา ทุกคนเงียบ บุญลือเปิดแผนที่ผ้าขาวเก่าๆ คลี่ออก เส้นทางนี้จะผ่านป่าดึกดำบรรพ์ด่านหัวตะเคียน น้ำตกผีหลอก ไปถึงถ้ำเขาวงที่คนโบราณเล่ามีเหล็กไหลโกติปี ขณะคณะกำลังตกลง เสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามา ชายหนุ่มหน้าเรียบตึง ผมยาวประบา ดวงตาเฉียบดุแต่ไม่เอ่ยวาจา นั่นใคร พรานดำถาม ข้าชื่อคิน ขอร่วมทางด้วย แล้วเจ้ามีฝีมืออะไร ทศถาม คินเพียงยกมือขึ้น หยิบมีดสั้นจากหลังเอว เขวียงเข้าต้นไม้ตรงกลางลานวงเล่า เสียงฉึก เสียบเข้ากลางลำต้น ลึกเกินกว่าคนทั่วไปจะทำได้ ตอนที่สองผีนางตะเคียนที่ด่านหัวตะเคียน วันที่สองของการเดินทางเข้าสู่ด่านหัวตะเคียน ป่าเริ่มแน่นทึบ และอากาศก็เย็นผิดธรรมชาติ แม้แดดยังไม่ลับฟ้า คืนนี้แวะพักที่นี่เถอะ บุญลือว่า ทุกคนเห็นผอง เพราะเริ่มอ่อนล้า กลางค่ำคืนนั้น เสียงหวีผมเบาๆลอยมาตามสายลม สาก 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 ทศลืมตา ใครหวีผมวะ ไม่มีใครตอบ นอกจากเสียงหัวเราะเบาๆ เหมือนหญิงสาว เท่าคำหน้าซีด อย่าบอกนะ ว่านางตะเคียน คืนนั้นพรานน้อยหายไป ทุกคนออกตามหา จนไปเจอเขายืนอยู่กลางลานโล่งหน้าต้นตะเคียนยักษ์ ตาไร้แวว พูดพึมพำว่า ข้าจะอยู่กับนาง นางรอข้ามานานแล้ว พระธุดงค์รูปหนึ่งปรากฏขึ้นกลางแสงจันทร์ จิตยังไม่แข็ง อย่ามองตานาง ท่านสวดบทแผ่เมตตาแผ่เบา นางหญิงนวลผ่อง ค่อยๆละลายหายไปในเงามืด พร้อมกับร่างพรานน้อยทรุดลง ตอนที่ 3 คนลึกลับในร่มเงาเถาวัลย์ การเดินทางยังดำเนินต่อ ระหว่างนั้น คิน ชายลึกลับ เริ่มแสดงฝีมือแปลกๆ เขารู้ทางลัดในป่าที่ไม่มีในแผนที่ เท่าคำพูดเบาๆกับบุญลือ ข้าเริ่มไม่ไว้ใจมัน มันเหมือนรู้ว่าจะมีอะไรขวางทางเรา ในค่ำหนึ่ง คินนั่งห่างวงไฟ แอบเปิดสมุดปกหนังเก่า แผนที่เมืองโบราณที่ไม่มีใครเคยเห็น ข้าต้องกลับไปยังที่ที่ข้าจากมา เขากระซิบกับรูปเก่าใบหนึ่ง เป็นภาพเขาตอนเด็ก ยืนอยู่หน้าวิหารศิลาสลัก เบื้องหลังคินคือร่างหนึ่งในเงา มันเคลื่อนไหวตามเขาเงียบๆ เหมือนมีบางสิ่งเฝ้ามองเขาอยู่ ตอนที่ 4 ถ้ำลมหายใจกับเงาแห่งคำสาป เมื่อถึงถ้ำลมหายใจ หน้าผาใหญ่เปิดเป็นโพรงลึก เสียงลมแววเหมือนคนกระซิบ อย่าเข้าไป แต่บุญลือไม่ฟัง ที่นี่แหละข้าเคยมากับพระธุดงค์ เข้าถ้ำนี้แล้วจะพบทางไปถ้ำเขาวง พวกเขาเข้าไปพร้อมไฟฉาย น้ำหยดลงพื้นเสียงก้อง สะท้อนจนคนหัวหมุน คินหยุดกึก มีบางอย่างขวางเราไม่ใช่แค่หิน เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้น จากเงามืดด้านในถ้ำ ตาแดงๆโผล่ออกมาจากผนัง เงาดำตัวยาว เคลื่อนพลิ้วอยู่ตามเพดาน พระธุดงค์ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ท่านวางลูกประคำกลางถ้ำ เงานั้นหยุด นั่นเงาของผู้ถูกสาปจากเมืองที่ถูกลืม เขารอคนเปิดประตูเมืองกลับไป ตอนที่ 5 เสือสมิง เงาล่าเงา หลังผ่านถ้ำมาได้ไม่กี่วัน เสียงโหยหวนยามค่ำเริ่มดังขึ้นทุกคืน มันมาแล้ว เสือสมิง พรานดำตะโกน
ทุกคนเข้าที่ เงาดำคล้ายเสือกระโจนเข้าใส่ แต่เมื่อยิงใส่กลับทะลุผ่าน ยิงไม่ได้ มันไม่ใช่เสือธรรมดา ทศร้อง คินยืนนิ่งกลางวงล้อม แววตาเปลี่ยนไป เจ้าจะเอาแค้นจากอดีตกลับมา ก็จงแลกด้วยเลือด เขาพูดขึ้น แล้วโยนแผ่นโลหะสีดำสนิทลงพื้น เงาเสือสมิงพุ่งเข้าใส่ แต่ถูกแผ่นโลหะดูดกลืน นี่คือสิ่งที่ข้าได้จากเมืองนั้น ตอนเด็กข้าถูกพวกพรานฆ่าพ่อแม่ แล้วทิ้งข้าไว้ในเมืองโบราณ ข้ารอดมาเพื่อกลับไปล้างแค้น เท่าคำอึ้ง งั้น เจ้าคือลูกของคำล่าที่หายตัวไปเมื่อ 20 ปีก่อน เสียงคำรามสุดท้ายของเสือสมิงหายไปในสายลม คินหันไปจ้องพรานบุญลือ ข้ายังไม่ได้ล้างแค้น แต่จะทำเมื่อถึงเมืองสาบสูญ ตอนที่ 6 วิหารพันศพ รุ่งเช้า คณะเดินทางเข้าสู่หุบเขาแห่งเงามืด หลังจากรอดพ้นจากเสือสมิง เส้นทางเริ่มเปลี่ยนไป ทั้งอากาศ กลิ่น และแม้แต่เสียงของป่าก็เงียบราวกับโลกตายไปแล้ว ที่นี่ไม่ใช่ป่าธรรมดาอีกต่อไป พระธุดงค์พูดเบาๆ มันคือเขตเงา เมืองโบราณ ใครจิตไม่มั่น จะหลงเข้าไปไม่มีวันกลับออกมา ทุกก้าวของพวกเขามีเสียงกระซิบ กลับไป กลับไป จู่ๆทศล้มลง ข้าได้ยินเสียงแม่ข้าเรียกข้าในพุ่มไม้ เท่าคำรีบจับตัวไว้ อย่าหลงเชื่อ นั่นไม่ใช่แม่เจ้า เมื่อพวกเขาผ่านลานหินรูปดาว พบร่องรอยประตูหินขนาดใหญ่ ปกคลุมด้วยเถาวัลย์สีดำ ภายในคือวิหารพันศพ สถานที่บูชาวิญญาณของชนเผ่าโบราณที่เคยอาศัยเมืองนี้ ภายในมีร่างมัมมี่นั่งเรียงรอบห้อง บางร่างยังมีดวงตาอยู่ จ้องมอง บุญลือเดินเข้าไปใกล้แท่นหิน มีแผ่นศิลาอยู่บนนั้น สลักคำว่า ผู้ใดล่วงละเมิด จะถูกผูกคำสาปจนวันตาย แต่สมบัติมันอยู่ใต้แท่นนี้แน่ๆ บุญหลือยื่นมือไป แต่คินตวาด ยา ถ้าแตะโดยไม่รู้วิธีแก้คำสาปมันจะตื่น เสียงโหยหวนดังขึ้น รอบวิหาร วิญญาณพันศพเริ่มลืมตาทีละดวง ตอนที่ 7 งูเทวาในถ้ำโกติปี ทั้งคณะเรียบหนีออกจากวิหารพันศพ ผ่านช่องเห็นเล็กๆ สู่ถ้ำเบื้องล่าง ถ้ำโกติปี ถ้ำที่เชื่อกันว่าเก็บเหล็กไหลอายุหมื่นพันปี ภายในถ้ำมีแร่เรืองแสงเต็มผนัง มีกระแสน้ำไหลใต้ดิน เสียงดัง ป๋อม ป๋อม พระธุดงค์หยุดยืนนิ่ง พวกท่านต้องเลือกเหล็กไหลหรือความรอด ทุกคนอึ้ง พรานดำพูดทันที ข้ามาทั้งชีวิต ข้าขอแค่ได้เห็นมัน พวกเขาเดินลึกเข้าไป จนเจอหินก้อนหนึ่ง เรืองแสงสีทองม่วง เหล็กไหล แต่เมื่อนำไฟฉายส่องลงในบ่อน้ำ กลับพบเงาดำเคลื่อนตัว งูยักษ์ ลำตัวยาวเกือบ10 เมตร เกล็ดสีทอง ลำตัวครึ่งหนึ่งเป็นหิน ครึ่งหนึ่งมีชีวิต งูเทวา มันคือผู้พิทักษ์เหล็กไหล พระธุดงค์พูด พร้อมถือบาตรขึ้นสวด ขินก้าวเข้าไปช้าๆ แล้วพูดภาษาแปลกๆ เหมือนสวดมนต์โบราณ งูเทวาเริ่มนิ่งลง จนจมลงในน้ำ พร้อมเสียงคำรามเบาๆ ราวกับอนุญาต แต่ทศที่ละโมบ เผลอหยิบเศษเหล็กไหลขึ้นมาเก็บในเป้ โดยไม่มีใครเห็น ตอนที่ 9 รอยเท้าในพงไพร ระหว่างเดินออกจากถ้ำป่าเงียบสงัดเกินปกติ ทศเริ่มมีอาการแปลก เขาพูดพึมพำ มันเรียกข้า เหล็กไหลมันพูดกับข้า พระธุดงค์พยายามเตือน คืนมันซะก่อนจะสาย แต่ทศไม่ฟัง ขณะพักในลำธารเสียงกิ่งไม้หักดังจากหลังพุ่มไม้
พรานดำคว้างมีดพร้าใส่ ไม่มีอะไร แต่เมื่อหันกลับ รอยเท้าขนาดใหญ่ปรากฏบนทราย เท้าเปล่าของมนุษย์ แต่ขนาดใหญ่กว่าคนปกติ นี่มันไม่ใช่สัตว์ แต่ก็ไม่ใช่คน เท่าคำสั่น คินมองแล้วนิ่ง มันคือยักษ์เฝ้าเมือง ผู้อารักขาทางเข้าเมืองสาบสูญ จากนั้นทั้งคณะพบศิลาสลักชื่อเมือง ตัมมวดี และภาพลายเส้นเหมือนผู้คนสวดต่อเทวรูปกลางเมือง เราใกล้ถึงแล้ว คินเอ่ยเบาๆ ข้าจะได้กลับไปและล้างแค้น ตอนที่ 9 เมืองตัมมวดีที่ถูกลืม ท่ามกลางหมอกขาว พวกเขาเข้าสู่ตัมมวดี เมืองหินที่ถูกกลืนด้วยป่าดงดิบ เสาเทวาลัยล้มพัง อิฐเรียงกันเป็นรูปเขาวง และรูปปั้นเทวะหน้าดุ กลางเมืองคือแท่นพิธีขนาดใหญ่ มีเสาศิลาเรียงราย ขินเดินนำไปที่วิหารใหญ่ นี่คือที่ที่ข้าถูกทิ้งไว้เมื่อตอนเด็ก ข้าเห็นพวกเจ้าเผาบ้านข้า ฆ่าคนเผาข้า แล้วข้าก็โตที่นี่ กับเงา กับเสียงกระซิบ เขาหันมาหาเท่าคำ ข้าไม่อยากฆ่าใคร แต่ข้าจะไม่ให้อภัย ขณะเดียวกัน ทศที่ขโมยเหล็กไหลออกมา เริ่มไหม้มือทั้งสองข้าง พูดไม่ได้
นั่นคือคำสาปเหล็กไหลเลือกเจ้าของ ไม่ใช่ของใครจะหยิบได้ พระธุดงค์กล่าว ก่อนวางมือที่หน้าทศ เสียงระเบิดดังก้อง แผ่นดินเริ่มสั่น วิหารสั่นไหว เงาขนาดใหญ่ ลุกขึ้น เทวรูปเคลื่อนไหว ตอนที่ 10 คำตัดสินของเงา เทวรูปหินขนาดใหญ่เดินได้ มันคือเทวะเฝ้าเมือง ผู้ลงโทษผู้บุกรุก ผู้ใดที่ไม่สำนึกในบาป จะถูกกลืนโดยเงาแห่งเมือง เสียงโบราณดังก้องจากทุกทิศ บุญลือเผชิญหน้ากับคิน ข้าเสียใจ ข้าเคยร่วมกับพวกค้าไม้ล้างบางพวกเจ้าจริง แต่ข้าก็เสียใจทุกคืน คินนิ่ง น้ำตาซึม แต่คำขอโทษมันไม่พอ ข้าจะเอาเลือด ทันใดนั้น พระธุดงค์ท่องบทสวดสุดท้าย แสงสว่างแผ่จากบาตร เงาของเทวะหยุดลง พร้อมกลืนคินไปช้าๆ คินตะโกน ข้าจะกลับมา สักวัน เมื่อทุกอย่างสงบลง เมืองทั้งเมืองถล่มลงกับพื้น เถาวัลย์กลืนซากหิน เงาหายไป คณะเหลือเพียงพระธุดงค์ บุญลือ พรานดำ และเท่าคำ พร้อมคำถามที่ไม่มีคำตอบ ว่าคินคือเหยื่อหรือคือคำเตือนของดินแดนต้องห้าม จบ เรื่องเล่าผจญไพร เรื่องเมืองสาบสูญกับคำสาปแห่งเหล็กไหล โปรดกดติดตามช่องคนคีรี เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อรับฟังเรื่องต่อไป